อ่ะ
ผลงานไปไต่เขียดฟ้าหมด อันนี้ของผมเองนี่ของแม่บ้านครับมาเบิ่งเรียนอะไรหลายก็เรียนหลายเขียดเขียดเป็นโลไปเลยครับ เบิ่ง เขียดเขียดอีโมเหมือนกับแพงเป็ดเนาะครับเบิ่ง ลงไปถ่ายใกล้ๆอีก อันนี้ของผู้เดียวนะครับถุงขาวของผม ของผมเดี๋ยวเราไปของแม่บ้านมาทีนี้ของแม่บ้านสีเขียวนี่ ครับคนละถุงเลยครับ อย่าง เขียดอีโมเหมือนกับแพงเป็ดนะครับหลังเลิกงานว่างกันไปไต่นะครับ นี่ ครับตัวงามๆนะครับ ฝนไม่ตกหรอกครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่ เบิ่งเขียดอันนี้ของแม่บ้านครับคนละถุงนี่ของผม เบิ่ง ว่าใส่กันบ่แม่นนะครับคนละถุงนะครับเดี๋ยว
อันนี้ถุงจ้ะ
อีเออนี่ครับนี่ เบิ่งใกล้ๆเขียดเบิ่งผมเบิ่งให้โตอีก งามๆครับอู้ออกแล้วออกแล้วนี่ครับ ดีหมูมันกับแพงเป็ดนะครับ หาเวลาเลิกงานงานมื้อแลงไม่ได้ไปตกปลากดกะไปหาเขียดนะครับเดี๋ยวที่เฮ็ดตากแดด เฮ็ดแดดเดียวนี่ครับเดี๋ยวสิคั่วเฮ็ดแดดเดียวไว้ถ้า ขายนะครับนี่ไม่ได้ขายเขียดสดหรอกครับ เฮ็ดเป็นแดดเดียวนี่เบิ่งโอ้พี่น้องเบิ่ง
งามคัก
งามๆเลยครับเวลาว่างๆก็ได้ไปไต่เขียดพอได้มีรายได้นะครับเฮ็ดงานรายวันกับบ่พอสิใช้นะครับก็ต้องหารายได้เสริมจักหน่อยพอได้ครับเบิ่ง อู้
สองถุงพี่น้อง
สองถุงครับ เสียบสองโลเลยครับทีนี้พอนี้นะครับเดี๋ยวติดตามมึงเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ไปไต่มึงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ